หากเรามีเจ้าหนี้เนี่ยโอนขายอย่างไรถึงจะเป็นการโกงเจ้าหนี้ และโอนขายอย่างไรถึงจะไม่เป็นนะการโกงเจ้าหนี้นะครับ รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอ สวัสดีครับ พบกับผมทนายโอ องอาจ พรหมบุตรกับช่องรายการทนายโอเพื่อประชาชน กับทุกคำถามของท่านมีคำตอบ เพื่อประชาชนและโอกาสที่เท่าเทียม กดติดตามกดแชร์ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของรายการเชิญติดตามครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับทนายโอ รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกหนึ่งคลิปครับ กับเรื่องหนี้สินนะซึ่งก็มีคำถามจากเพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติหลายท่านนะที่ถามเข้ามานะครับ ช่วงนี้ ก็อยู่ในช่วงโควิดอยู่นะครับ ก็ยังถือว่าประเทศเรานะครับ แล้วก็ในระดับโลกก็ยังสถานการณ์นะต้องเฝ้าระวังอยู่นะครับ เราก็การ์ดไม่ตกแล้วกันนะครับครับ จากคำถามนะฮะหลายๆคำถามนะทนายโอก็อยากเอาคำถามหนึ่งนะฮะมาตอบพวกเรากันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินนะก็คือเรื่องของการโกงเจ้าหนี้นะฮะคำว่าโกงเจ้าหนี้หมายความว่าอย่างไรนะครับ หมายถึงลักษณะไหนนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารู้จักนิยามของการโกงเจ้าหนี้กันก่อนนะครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 350 นะครับ ผู้ใดเพื่อไม่ให้เจ้าหนี้ของตนหรือผู้อื่นนะฮะ ได้รับชำระหนี้ทั้งหมดหรือแต่บางส่วนนะซึ่งได้หรือจะใช้สิทธิ์ เรียกร้องทางศาลให้ชำระหนี้ ย้ายไปเสียซ่อนเร้นนะครับหรือโอนให้แก่ผู้อื่น ซึ่งทรัพย์สินก็ดี แกล้งให้ตนเป็นหนี้จำนวนใดอันไม่เป็นความจริงก็ดีนะครับ ต้องระวังโทษจำคุก 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะ จากประมวลกฎหมายนะอาญามาตรา 350 นี่นะก็หมายถึงว่าถ้าหากเรามีหนี้สินนะครับกับผู้ใดแล้วนะครับ หรือจะกับเจ้าหนี้แล้วเนี่ยนะครับ เขาจะดำเนินการฟ้องร้องเรานะครับ หรือจะเรียกหนี้ต่อเรา เรามีทรัพย์สินอยู่บางอย่าง เราก็พยายามที่จะถ่ายโอนนะครับ แอบที่จะให้คนอื่นเอาง่ายๆนะครับ เพื่อที่จะให้ทรัพย์สินของเราเนี่ยนะครับไม่โดนเจ้าหนี้ยึดหรืออายัดเนี่ยนะครับ การโอนการยักย้ายถ่ายเทในลักษณะนี้นะครับ หรือแกล้งนะครับให้ตนเองเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นหนี้นะครับ อาจจะไปแกล้งเซ็นนะสัญญากู้ยืมเงินกับเพื่อนกับญาติพี่น้องไว้ เพื่อให้ตนเองมีหนี้เยอะๆ แล้วเวลาที่มีการบังคับคดีจากเจ้าหนี้ตัวจริงเนี่ยนะครับ ก็จะได้ เกิดมีการแบ่งกันกับเจ้าหนี้ตัวปลอมด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เจ้าหนี้ของตนเองนะครับเรียกร้องสิทธิ์นะครับในการที่จะเอาทรัพย์สินของเรานะครับ ไปขายบังคับขายทอดตลาดนะครับนั่นก็เป็นลักษณะของที่เราเรียกว่าเป็นการโกงเจ้าหนี้นั่นเอง ซึ่งมีความเป็นความผิดทางอาญานะครับ ทีนี้คำถามจากเพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่า แล้วการโอนขาย ทรัพย์สินของตนเองเนี่ยนะครับ หากเรามีเจ้าหนี้เนี่ยโอนขายอย่างไรถึงจะเป็นการโกงเจ้าหนี้ และโอนขายอย่างไรถึงจะไม่เป็นนะการโกงเจ้าหนี้นะครับ ตอนไหนเอาง่ายๆว่าขายตอนไหนนะครับ เราจะขายได้ตอนไหนที่ว่าถือว่าไม่เป็นการโกงเจ้าหนี้ ให้ดูจุดนี้นะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 350 นะครับ ได้บอกไว้นะครับว่า เจ้าหนี้นะครับ ซึ่งจะได้ใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับให้ชำระหนี้ คำว่าจะใช้สิทธิ์ทางศาลให้ชำระหนี้นั้นนะครับ ก็เอาเป็นง่าย ๆ ว่าให้ท่านดูว่าเขามีโนติสมาหรือยัง หรือมีหนังสือทวงถามมาหรือยังนะครับ ถ้ามีหนังสือทวงถามมาแล้วนะครับ หรือมีหนังสือแจ้งบอกกล่าวนะครับ ให้เราชำระหนี้แล้วนี่นะครับ นั่นแหละครับเขาใช้สิทธิ์ของเขาแล้วนะครับ อันอาจจะใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับ เพราะถ้าเราไม่ชำระหนี้นะครับเขาก็จะเอา เหตุตรงนี้แหละครับที่เราไม่ปฏิบัติตามการทวงหนี้นะครับ หรือตามโนติสเนี่ยนะครับ ไปฟ้องศาลได้นะครับ เพราะฉะนั้นตามหลักแล้วเนี่ยนะครับ ให้ดูในจุดนี้นะครับ ถ้าเขามีการทวงหนี้แล้วนะครับ มีโนติสมาแล้วเนี่ยนะครับ ให้ถือว่าเขา ใช้สิทธิ์จะเริ่มใช้สิทธิ์ทางศาลแล้วนะครับ คือเขาใช้กระบวนการทางกฎหมายแล้วนะครับ เพราะกฎหมายบอกไว้ว่านะครับ ถ้ามีการทวงแล้วนะครับ ไม่จ่ายนะครับ ตามกำหนดและเวลานะครับ คือเราเบี้ยวนัดหรือผิดนัดนั้นนะครับ ก็ให้ถือว่าเป็นการ ละเมิดแล้วนะครับ เป็นการเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเขามีการทวงหนี้เราโดยโนติสหรือหนังสือทวงถามบอกกล่าวทวงถามแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้ถือว่าเราก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปโยกย้ายถ่ายเทขายทรัพย์สินใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะเจ้าหนี้อาจจะฟ้องร้องเราอีกคดีหนึ่งได้ครับนอกจากคดีแพ่งในเรื่องของการฟ้องเรียกหนี้สินคืนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการฟ้อง ตามกฎหมายอาญานะครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 350 นะครับ อันเป็นการโกงเจ้าหนี้นั่นเองนะครับ ก็เอามาฝากกับทุกท่านไว้นะครับ ท้ายนี้นะครับทนายอยากจะฝากกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ หากจะถามคำถามนะครับ ขอให้ ทิ้งคำถามไว้นะครับในไลน์นะครับ Official ของทนายโอ ซึ่งจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากบางท่านนะครับ มีกรณีการถามคำถามที่พาดพิงถึงบุคคลที่ 3 ด้วยทนายโอไม่อยากจะตอบคำถามนะครับใต้คอมเมนต์โดยตรงนะฮะเพื่อจะได้รายละเอียดที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ตอบได้ตรงประเด็น และวินิจฉัยปัญหาได้ตรงประเด็นมากขึ้นนะก็เลยอยากจะเป็นการถามตอบเป็นการส่วนตัวดีกว่านะครับ ขอให้ท่านคลิกที่ ลิงก์ของ Line Official ของทนายโอนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วทนายโอจะไปตอบให้นะครับ แต่ถ้าหากท่านไหนที่ต้องการที่จะปรึกษานะครับคดีนะครับ ที่ต้องใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะนะครับ และมีการนัดหมายตรงนั้นก็ขออนุญาตให้ท่านได้ศึกษารายละเอียดของโครงการบ้านทนายโอแล้วกันนะครับนะเราจะได้พูดคุยกันได้เต็มที่นะครับ แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือเรื่องคดีได้เต็มที่มากขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปของทนายโอนะครับสำหรับวันนี้คือนะครับโกงเจ้าหนี้นะครับยังไงก็มีหนี้ก็ต้องจ่ายนะครับชดใช้กันไปนะครับ